สวัสดีครับพี่น้องพบพอกันกับผมพายุ เขยภูไทเขาอีกเส้นเคย มื้อนี้ครับ ที่เก่าเหมือนเดิมครับวิถีควายควายของคนเลี้ยงควาย จะเอาหญ้ามา มายุก ให้เจ้าของกันละ วันนี้ในหญ้าธรรมชาติเขียวๆงามๆพร้อมกับ ต้นอ้อยนะครับ เพราะว่าที่ให้เขาเซา ปลูกอ้อยหลายปีแล้ว นะครับ หลายปีแล้วปีนี้ก็เลยสิปลูกต้นไม้ไว้ได้หญ้าครับเขียวงามๆ คือเก่าครับมาให้ กล้วยเข้า อยู่ในคอกนี่ครับ ให้เจ้าโบอี้ก่อนเลย บ่ได้เอา เขาในคอกครับคอก เละ ฝนบ่ตกก็เลยเอา ออกข้างนอกซะ น้ำๆจุกๆครับ เขียว ทักทายพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวควาย ทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อย่านหยังย่านถ้าควายบ่เยี่ยมแต่ละมื้อนะ งาม ขอบคุณขอบคุณขอบคุณมื้อนี้มีตากล้อง มีตากล้องมานำ โอ้ครับครับพี่น้องคนนะ นะฮะ เขียว หลังจาก ปล่อยลามกินแล้ว ยังมี ก็พอได้กิน มันนี้ให้โต๊ะละกระท่อครับพี่น้อง ค่ะ เขาปล่อยออกลาม พร้อม อากาศร้อนฝนมาตกสองสามมื้อแล้ว เป็นที เขาก็ ฟังหัว พอได้เพนยางเล่นนะครับ ออกกำลังกาย เขาออกนอกคอกนี่แหละเขาเอิ้นควายนอกคอก นะพี่น้องเนาะ บรรยากาศตอนค่ำยามแลง สมาชิกในสวนของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ กำลังกินหญ้าอย่างสำบายเอิกสำบายใจ นั่นนั่นนั่น ซนกันแล้วซนกันแล้ว เบิ่งพี่น้องภาพบรรยากาศตอนค่ำยามแลง ทักทายสุขุสุคนครับที่เข้ามารับชม นะครับที่เข้ามารับชม วิถีควายที่โคกหนองนาสวนฐานันดรเนาะพี่น้องเนาะ กินหญ้าอย่าง อร่อยอร่อยนะครับพี่น้องเบิ่ง ภาพบรรยากาศตอนแลงๆครับเกือบเกือบหกโมงแลงเนาะ ครับนี่คือ จุสวนของเฮานะครับ หญ้านี่ก็หญ้าปลอดสารเด้อพี่น้องเด้อปลาอ้อย บ่แม่นปลาอ้อยที่มีหญ้าอัน ฉีดยาฆ่าหญ้าเด้ เพราะว่าเขตอำเภอเขาวงห้ามใช้ยาฆ่าหญ้า นะครับ ฆ่าหญ้าได้อยู่แต่ว่าห้ามฆ่าหญ้า <laughs> ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งภาพบรรยากาศสวยๆงามๆเบิ่งโบอิง เบิ่งโบอิงพี่ บรรยากาศพุ่นนะพี่น้อง พอพันเกือบเกือบสองปีแล้วเนาะ ประมาณสิบ เก้าเดือนยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเดือนแล้วเนาะมาอยู่ นะครับนี่คืออนาคตพ่อพันธุ์ของเรา เอาเดี๋ยวเอาหญ้าอีก พี่น้องเบิ่งภาพบรรยากาศไป ข้างๆก่อนเด้อ เบิ่ง กินหญ้า เป็นจังไดหญ้าว่าแซ่บบ่เดียวนี่คือ บ่อันหาใส่หาใส่อยู่
ไปละ นำก้นบัด
พ่อเด็ก กินหญ้าเป็นอยู่บ่เนี่ยเอ้า กิน เป็นไง หญ้างามบ่ซั่น โอ้ย ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าจึงพอกันไหมครับกับวิถีควายของคนเลี้ยงควายโคกหนองนาสวนฐานันดอนครับ ผม พายุ เขยภูไทกะ กับเจ้าโบอิงนะครับกะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนในมือนี้ครับสำหรับคลิปหน้าพอกันไหมครับ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและก็สวัสดีครับผม